คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างขัดขวางคุณอยู่ไหม จากชีวิตที่เพียบพร้อม ไม่ว่าจะทางการเงิน ความสัมพันธ์ หรือความก้าวหน้าทางการงาน มันเกิดขึ้นซ้ำๆ คุณก็รู้อยู่ แต่ก็ไม่สามารถพาตนเองออกจากจุดที่เป็นอยู่ได้ นั่นเพราะมีพลังบางอย่างในตัวคุณ ที่คอยฉุดรั้งคุณอยู่ ไม่ให้คุณทำ หรือได้รับสิ่งที่คุณต้องการ มันอาจจะเป็นรูปแบบพลังงานที่คุณรับ หรือเลียนแบบคนที่เลี้ยงดูคุณมา หรือสิ่งที่คุณเรียนรู้มาโดยไม่รู้ตัว เพื่อความอยู่รอด วันนี้รู้กายรู้ใจ รู้เรารู้เขา จะพาคุณลงมือปฏิบัติ เพื่อเคลียร์รูปแบบพลังงานภายในตัวคุณ ที่ขัดขวางคุณจากสิ่งที่ต้องการ ทั้งหมดมี 5 ขั้นตอน คุณพร้อมหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ขณะนี้มีเหตุการณ์อะไรที่รบกวนจิตใจคุณอยู่ หรือปัญหาที่คุณต้องการแก้ ขั้นตอนที่ 2 คุณรู้สึกคล้ายๆกับเหตุการณ์นี้ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ และมันมาจากใครในชีวิตของคุณ ขั้นตอนที่ 3 มันทำให้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง และดูซิว่าความรู้สึกเหล่านั้น มันอยู่ที่ส่วนใดในร่างกายของคุณบ้าง ขั้นตอนที่ 4 จินตนาการว่ามีแสงสว่างเข้ามาจากด้านบน และด้านล่างของร่างกายคุณ และมันแผ่ออกไปรอบๆตัวคุณ ดีมาก และด้วยอำนาจแห่งเจตจำนงของคุณ ความรู้สึกเหล่านั้นในร่างกายคุณ ได้ถูกแสงสว่างนั้น ค่อยๆลบเลือนมันไปจากร่างกายของคุณ ใช่แล้ว มันถูกลบเลือนไปจนหมด บัดนี้ร่างกายคุณเบาสบาย ปราศจากแรงดันจากอารมณ์ต่างๆ ขณะนี้คุณยังจำเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ได้ แต่คุณรู้สึกเป็นกลางกับมัน เพราะอารมณ์ได้ถูกลบเลือนไปแล้ว ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่รบกวนจิตใจคุณอีกครั้ง ดูซิว่ามันกระตุ้นให้คุณเกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรอีกไหม หากยังมี ขอให้คุณจินตนาการถึงแสงสว่าง และลบมันอีกครั้ง ดีมาก ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วจากเหตุการณ์ที่รบกวนจิตใจคุณ ขั้นตอนที่ 5 ถามตัวคุณเองสิว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ คุณสามารถทำขั้นตอนทั้ง 5 กับเรื่องอะไรก็ได้ที่รบกวนจิตใจคุณ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ รู้กายรู้ใจ รู้เรารู้เขา เสนอทางออก เพื่อการรู้เท่าทันตนเองและชีวิต ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามและกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ